คลิปนี้คือคนเหยียดเราเยอะมาก เมื่อกี้แนนน่ะก็แบบไปสั่งกาแฟที่ Starbucks แนนบอกว่า Grande Macchiato หวานฉันว่าสำเนียงฉันไม่ได้นะเว้ย แล้วแม่งทำอย่างเงี้ยฮะฮะฮะฉันบอก Grande มันบอก what size Grande จนคนข้างๆอ่ะที่เป็นฝรั่งก็พูดขึ้นมาว่าแบบ Grande แล้วเขาก็อ๋อ Grande เหยียดเก่ง
คือแทนที่เธอจะรู้สึกแย่ใช่ปะพี่จะทำ how to ให้คุณว่าคุณจะไปสู้กับคนพวกนี้อย่างไร ถ้าเขาจงใจตั้งใจฟังคุณไม่รู้เรื่องใช่ปะคือคุณอย่าเพิ่งนี่สำคัญมากเลยนะ อย่าเพิ่งไปปรับสำเนียงให้มันพยายามแบบ go inter มากขึ้น ในเมื่อที่มึงเล่นมาอย่างนี้ใช่ปะกูก็เล่นกลับได้แทนที่จะปรับใช่ปะคุณก็ต้องใส่สำเนียงไทยเข้าไปให้หนักกว่าเดิมอีก แล้วคุณก็ต้องรำด้วยเนื้อปะแล้วคุณก็ต้องสั่งกาแฟอย่างนี้แหละ Excuse me sir, I want to have grande mayo แล้วถ้าเขาส่งเสียงงงๆมาใช่ปะเช่นเฮ้ออย่างเงี้ยเป็นต้นมันก็แค่เลียนแบบเสียงของมัน แล้วส่งกลับไปให้มันทันทีเฮ้อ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 แล้วมันก็รำไปด้วยเนื้อปะเฮ้อเฮ้อเฮ้อแล้วเมื่อเขาเริ่มอึดอัดไม่ไหวใช่ปะคุณก็ต้องไหว้สวยๆแล้วปิดท้ายด้วยคำว่าตามนั้นคือจันทบุรี